เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณชมพูครับคุณผู้ฟัง คุณชมพูเขาเรียกแทนตัวเองว่าชมนะครับ ผมขออนุญาตเรียกคุณชมแล้วกัน แนะนำตัวคุณชมนิดนึงนะครับ ปีนี้ครับคุณผู้ฟังคุณชมเธออายุ สามสิบ ปีแล้ว แต่ว่าเรื่องหลอนที่เธอเล่าให้ผมฟังมันเกิดขึ้นเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ในตอนนั้นเนี่ยตัวเธอมีปัญหาเรื่องที่ทำงานกับที่ทำงานเก่านะครับ และคุณชมเองก็พยายามปรับตัวแก้ไขทำทุกอย่างแล้ว แต่ว่าดูท่ามันจะไปไม่รอดท้ายที่สุดคุณชมเธอก็เลยตัดสินใจลาออก ซึ่งหลังจากลาออกเนี่ยเธอก็ได้งานใหม่ทันทีนะ แล้วก็เป็นสายงานเดิมด้วย เพียงแต่สถานที่ทำงานเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างไกลจากหอพักเดิมมากๆ ถ้าหากเดินทางมันต้องใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับ ในช่วงแรกๆเธอก็ว่าไหวแหละ ตื่นตั้งแต่เช้าหน่อย แต่พอนานไปนานไปพอโปรเจกต์มันเริ่มหนักเข้าเธอก็รู้สึกเหนื่อย คุณชมเธอก็เลยตัดสินใจหาหอพักใหม่เพื่อประหยัดเวลาในการเดินทาง และด้วยความที่เธอบอกผมนะ เธอเป็นคนขี้งกพอสมควร ตัวคุณชมเองก็เลยหาหอพักที่ราคาไม่แรงมาก เธอพยายามตระเวนดูหลายที่ แต่ก็ไม่เจอที่ตรงใจสักที่หนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วครับ หอพักใหม่มันจะราคาค่อนข้างแรงอยู่แล้ว และนอกจากราคาค่าเช่าเนี่ย มันก็จะมีค่ามัดจำ มีค่าล่วงหน้า มีค่าอะไรก็ไม่รู้ต่อมีอะไร คุณชมเองที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป เธอก็เลยไม่เอาครับ พยายามหาเรื่อยๆ ถ้าหาไม่เจอก็เอาไว้ก่อนจนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่เธอหาหอพักตามปกติเนี่ยแหละ เธอหิวข้าว เธอก็เลยไปหาร้านอาหารตามสั่งทาน พอสั่งอาหารปุ๊บ แม่ค้าที่ร้านเนี่ยเขาน่าจะเห็นคุณชมแต่งตัวแปลกแล้วมั้งครับ แล้วก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลย แม่ค้าก็เลยถามว่าไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม แล้วมาทำอะไรแถวนี้ ในตอนนั้นเธอก็เลยยิ้มตอบ แล้วก็บอกไปตรงๆว่าเธอมาหาหอพักใหม่ พร้อมกับถามป้าแกกลับไปด้วยนะครับ ว่าแถวนี้มีหอพักบ้างไหมเอาแบบที่ราคาไม่แพงเลย จะอยู่ในซอยก็ได้นะ เพราะว่าถ้าอยู่ปากซอยหรือว่าติดถนนใหญ่เนี่ย ราคามันจะสูงเกินกว่าที่เธอจะรับไหว ซึ่งหลังจากที่แม่ค้าแกได้ยินใช่ไหม แกก็คิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนแกจะพูดขึ้นมา แล้วก็ชี้นิ้วทำท่าทำทางว่าเดินไปดูในซอยนี้ดีไหม ในซอยข้างๆเนี่ยมันจะมีหอพักอยู่สองที่ หนูชอบที่ไหนราคาโอเคกับตรงไหนก็ตกลงกันไปเลย ตรงนี้เนี่ยจะเดินทางสะดวก แล้วก็หาข้าวกินง่าย อย่างเช่นร้านของป้าเนี่ยแหละ เหมือนกับว่าป้าแม่ค้าแกก็ขายของไปในตัวนะครับคุณผู้ฟัง แล้วก็แนะนำให้เดินไปหาในซอยนี้เพราะว่ามันมีหอพักอยู่สองที่ ซึ่งคุณชมเองก็โอเคนะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จก็เดินตรงเข้าไปในซอยซอยที่ป้าแกบอกนั่นแหละ ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นครับ และถ้าดูจากหอพักแล้วราคามันก็ไม่น่าแพงตามที่ป้าแกบอกนั่นแหละ เพราะว่าดูจากสายตานะ คือหอมันเก่า แต่เก่าแบบมีคนเยอะนะครับ แล้วก็เป็นหอค่อนข้างใหญ่ด้วย มันผิดจากที่ป้าแกพูดหน่อยนึง ก็คือตอนแรกคุณชมเข้าใจว่ามันมีสองหอพักใช่ไหม แต่ความจริงแล้วในซอยมันมีหอพักเดียวครับ แต่มีสองตึก แนะนำตัวอาคารนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวอาคารเนี่ยมันเป็นอาคารกึ่งเก่ากึ่งใหม่นะ ดูจากป้ายด้านหน้าหอพักก็คือมันเริ่มจางแล้วอะตัวอักษรด้านหน้า เหมือนกับว่ามันโดนแดดเลียทุกๆวันจนตัวอักษรแทบจะอ่านชื่อหอพักไม่ออกแล้ว โดยหอพักสองตึกที่ว่านี้ครับมันเป็นตึกสูงตึกละสี่ชั้น พอคุณชมเดินเข้าไปก็เจอกับป้าคนหนึ่ง ป้าคนนี้เนี่ยแกชื่อว่าเจ๊แดง เจ๊แดงแกอธิบายทุกอย่างว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่ แต่ละชั้นราคาไม่เหมือนกัน การอำนวยความสะดวกของหอพักมีอะไรบ้าง และหอพักแห่งนี้ก็ไม่มีลิฟต์ด้วย คือเจ๊แดงแกแนะนำทุกอย่างครับ ก่อนที่จะพาคุณชมเดินขึ้นไปดูห้องทีละห้อง ห้องที่ว่างเนี่ยมันจะมีที่ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะครับ ทั้งสองชั้นเนี่ยจะว่าง โดยที่ทั้งสองชั้นก็จะมีราคาค่าเช่าแตกต่างกัน ซึ่งสภาพของห้องพักมันก็ไม่ได้ดูใหม่มากนะครับ แต่ถ้าทำความสะอาดแล้วก็อยู่ได้สบายแหละ ในตอนแรกคุณชมเองเธอก็สนใจห้องพักที่ชั้นหนึ่ง เหตุผลเดียวเลยก็คือถ้าอยู่ชั้นหนึ่งไม่ต้องเดินขึ้นชั้นสอง ด้วยความที่คุณชมเองขาไม่ค่อยดีครับ ตัวเธอเองก็เลยเลี่ยงห้องที่จำเป็นจะต้องเดินขึ้นชั้นบน ไม่นานนักพอเจ๊แดงบอกราคาห้องแล้วก็เงื่อนไขว่าจำเป็นจะต้องมัดจำล่วงหน้าสองเดือน คุณชมเองก็เลยเปลี่ยนความคิดทันที เพราะว่านอกจากเงื่อนไขการมัดจำล่วงหน้าสองเดือน คุณชมเองยังมีความจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญาเช่าอย่างน้อยหกเดือนขึ้นไปอีก ในตอนนั้นตัวเธอเองก็เลยปฏิเสธครับ เพราะว่าราคารวมทั้งหมดแล้วหอพักแห่งนี้มันเกินงบที่ตั้งเอาไว้เยอะแยะเลย ซึ่งในขณะที่คุณชมเองกำลังจะลาเจ๊แกกลับ ตั้งใจจะไปหาหออื่นเนี่ยแหละ ไม่นานนักเจ๊แกก็พูดขึ้นมา ว่าเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้แล้วกัน แต่หนูขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสี่ได้ไหมล่ะ คือชั้นบนสุดเลยมันไม่ค่อยมีคนเข้าพัก เจ๊แกอธิบายข้อดีต่างๆนานาว่าชั้นบนเนี่ยมันเงียบนะ แต่ถ้าจะเอาห้องราคาพิเศษต้องเป็นห้องมุมเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่คุณชมได้ยินคำอธิบายของเจ๊แดง ตัวเธอเองก็เดินตามเจ๊แกไปที่ชั้นสี่ ก่อนที่เจ๊แดงแกจะไปหยุดยืนอยู่ที่ห้องริมสุด แล้วก็ไขกุญแจเข้าไป ซึ่งทันทีที่บานประตูมันถูกแง้มเปิด ภาพเบื้องหน้าของคุณชมเนี่ยก็เห็นเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีขนาดประมาณสองเท่าของห้องทั่วไป ในห้องเนี่ยดูดีมากนะครับ เฟอร์นิเจอร์ยังมีให้ใช้อยู่ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แต่ว่าของทุกอย่างในห้องนั้นฝุ่นมันค่อนข้างเกาะเยอะไปหน่อย เหมือนกับว่าห้องมันถูกปิดเอาไว้นานแล้ว และเฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างเนี่ยมันก็สภาพไม่ได้ใหม่มากครับ แต่ด้วยความที่เจ๊แดงแกลดราคาห้องให้เป็นพิเศษ แถมมัดจำล่วงหน้าแค่เดือนเดียวด้วย ตัวคุณชมเองก็เลยเอาข้อเสียทุกอย่างของห้องห้องนี้มาบวกลบกับราคาที่เธอจะต้องจ่าย ท้ายที่สุดตัวเธอก็ตกลงปลงใจจะเช่าห้องห้องนี้ไป ซึ่งนอกจากไอ้เฟอร์นิเจอร์ฝุ่นเกาะของเจ๊แดงแล้วเนี่ย เจ๊แดงแกบอกนะครับว่าไอ้เรื่องเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊ขึ้นมาทำความสะอาดให้ แต่อีกเรื่องนึงที่คุณชมจำเป็นจะต้องรู้ก็คือ ไอ้ห้องพักห้องใหญ่ห้องนี้เนี่ย มันไม่มีหน้าต่าง โดยทันทีที่เจ๊แกพูดแบบนั้นครับคุณชมเธอก็กวาดสายตามองออกไปรอบห้องแล้วเธอก็พบว่าเออมันแปลกดีไอ้ห้องพักห้องนี้มันไม่มีหน้าต่างจริงๆมันเป็นห้องมุมใช่ไหมครับคุณผู้ฟังอย่างน้อยเลยมันต้องมีหน้าต่างสองฝั่งฝั่งซ้ายสุดหรือไม่ก็ฝั่งตรงระเบียงด้านหลังที่เป็นจุดล้างจานแล้วก็เข้าห้องน้ำแต่ว่าไอ้ห้องห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่ถูกปิดทึบไปหมดเลยดีอย่างเดียวเลยก็คือราคาถูกแล้วก็ห้องค่อนข้างกว้างในตอนนั้นคุณชมเธอก็เริ่มคิดแล้วครับว่าไอ้ห้องนี้มันแปลกๆหรือเปล่าวะแต่ด้วยความที่ตัวเธอเองก็ไม่ได้มีเงินเยอะมากมายครับเจ๊แกลดราคาให้แถมเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มคุณชมเธอก็เลยมาคิดดูดีๆว่าเดี๋ยวยังไงถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆหรือว่าห้องห้องนี้มันอึดอัดจริงๆเนี่ยอยู่แค่เดือนเดียวเดี๋ยวก็ขอย้ายออกแล้วกันส่วนค่ามัดจำล่วงหน้าเดี๋ยวก็มาเวทดูอีกทีว่าจะขอคืนได้เท่าไหร่ ซึ่งความจริงแล้วตรงนี้มันคืนไม่ได้นะครับแต่ด้วยความต่อรองของคุณชมกับเจ๊แดงแกเจ๊แดงแกบอกว่าตรงนี้ไม่ซีเรียสเลยเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวคืนเงินให้ก็ได้หรือไม่ก็ย้ายไปอยู่ห้องอื่นที่มีราคาแพงขึ้นมาหน่อยอยู่ชั้นอื่นแต่ว่าเดี๋ยวเจ๊เอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาลดให้ คือผมเองตอนฟังตรงนี้ผมก็งงเหมือนกันนะว่าไปตกลงกันอีท่าไหนท้ายที่สุดคุณชมเธอตกลงแล้วก็โอเคอยู่ห้องห้องนี้ หลังจากนั้นเพียงแค่สองวันคุณชมเธอก็ย้ายเข้ามาที่หอพักแห่งนี้ซึ่งในวันแรกที่ย้ายเข้ามาก็ตามปกติเลยครับหลังจากที่เจ๊แดงแกทำความสะอาดห้องให้คุณชมเธอก็มาทำความสะอาดซ้ำ ซึ่งไอตอนที่กำลังทำความสะอาดอยู่เธอก็ไปเห็นอะไรแปลกๆอย่างหนึ่ง สิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือกิ๊บติดผมของผู้หญิงหนึ่งอันกิ๊บนั้นมันอยู่ในลิ้นชักของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเป็นกิ๊บรูปหัวใจสีชมพู ดูจากสายตาแล้วสภาพมันก็น่าจะผ่านการใช้งานมานานแล้วทั่วตัวกิ๊บมันมีรอยขูดขีดเหมือนกับว่าถูกใช้งานมาอย่างสมบุกสมบัน คุณชมเธอไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเธอคิดว่าไอ้กิ๊บอันนี้มันน่าจะเป็นของผู้เช่าคนก่อนนั่นแหละเธอก็เลยหยิบมาโยนใส่ถุงดำทิ้งขยะไปหลังจากนั้นเธอก็ลากเตียงมายังตำแหน่งฮวงจุ้ยอะไรของเธอก็ไม่รู้ พยายามจัดพื้นที่ตรงกลางห้องให้โล่งที่สุดเพื่อที่จะเอาไว้นั่งทำงานได้ ซึ่งในคืนแรกในการนอนที่หอพักแห่งนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันแปลกที่ด้วยละมั้งคือคุณชมเธอนอนไม่หลับครับนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมาอยู่หลายครั้งแล้วมันมีจังหวะหนึ่งในขณะที่คุณชมเธอพลิกหน้าหันเข้าหากำแพงตัวเธอดันไปเห็นเข้ากับรอยปูนในตอนแรกเนี่ยไม่ทันสังเกตนะครับเพราะว่าไอ้รอยนี้มันอยู่ไกลเกินไป แต่พอเธอเพ่งมองดีๆมันเหมือนกับว่ามันเป็นรอยปูนที่ถูกฉาบขึ้นมาใหม่เพื่อปิดทับอะไรสักอย่าง คือพื้นผิวของผนังมันไม่เรียบนั่นแหละครับคุณผู้ฟังเหมือนกับว่าเขาโบกปูนแล้วก็ทาสีทับแต่ว่าสีมันดูไม่สม่ำเสมอเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆนูนออกมาเล็กน้อย ถ้าสังเกตดีๆจะมองเห็นนะครับแต่ถ้าเปิดไฟสว่างทั่วห้องเนี่ยจะมองไม่เห็นเลย ถ้าพูดให้ถูกนะ มันคือรอยหน้าต่างนั่นแหละ มันเป็นรอยที่เจ้าของหอพักเขาโบกปูนปิดหน้าต่างเอาไว้ ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าเขาทำแบบนั้นทำไม แล้วในคืนแรกนั้นนั่นแหละ คุณชมเองกว่าจะหลับได้ก็เกือบเช้าเลย เป็นอาการนอนไม่หลับที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยนะ และนอกจากไออาการที่เธอนอนไม่หลับเพราะแปลกที่เนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเธอได้ยินเสียงตึงตังอะไรก็ไม่รู้อยู่บนดาดฟ้าแทบทั้งคืน อย่างที่ผมบอกไปครับ ห้องพักห้องนี้มันเป็นห้องริมใช่ไหม แล้วก็อยู่ชั้นสี่ชั้นบนสุด ถัดจากชั้นสี่ขึ้นไปมันจะเป็นดาดฟ้าครับคุณผู้ฟัง ซึ่งไอ้บันไดทางขึ้นดาดฟ้ามันดันอยู่ติดกับห้องคุณชมอีก และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ การนอนคืนแรกของคุณชมเธอเลยนอนหลับไม่สนิท เธอมานั่งคิดนอนคิดว่าเธอเลือกผิดหรือเปล่า มาเลือกอยู่ห้องด้านบนสุด แถมยังเป็นห้องที่อยู่ติดกับทางขึ้นดาดฟ้าอีก ในเช้าวันต่อมาครับ มันเป็นเช้าที่ตรงกับวันหยุดวันอาทิตย์พอดี คุณชมเองที่มีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วในห้องน้ำเธอก็พยายามซัก แล้วก็ตั้งใจจะเอาขึ้นไปตากบนดาดฟ้า คือก่อนหน้าที่จะย้ายเข้ามาอยู่เจ๊แดงแกบอกนะครับ ว่าดาดฟ้าสามารถเอาผ้าปูหรือว่าเอาอะไรก็แล้วแต่ไปตากได้ มันเป็นส่วนกลางของหอพักครับ ทางหอพักไม่ได้ห่วงอะไร ซึ่งทันทีที่คุณชมเปิดประตูดาดฟ้า เธอก็เดินสวนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินลงมาจากดาดฟ้าพอดี ไอตอนที่เห็นก็นึกว่าเป็นเพื่อนบ้านเนาะ เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนข้างห้องหรือเปล่า เธอคนนั้นน่าจะเอาของมาตากบนดาดฟ้าเหมือนกัน ในขณะที่เดินสวนคุณชมก็เลยยิ้มให้เธอไป แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้ยิ้มตอบอะไรกลับมา เธอหันหน้าเอี้ยวตัวมามองคุณชมเฉยๆ แต่ว่าเพียงเอี้ยวตัวนั่นแหละ คุณชมเธอก็เห็นชัด ว่าใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะจำเพาะของคนที่ป่วยโรคดาวน์ซินโดรม และเพราะเห็นแบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณชมเธอก็เลยไม่ได้สนใจอะไร เธอปล่อยผ่านไปก่อนจะยกผ้าขึ้นไปตากบนดาดฟ้า โดยระหว่างที่ตากเนี่ย เธอก็สังเกตเห็นนะ ว่าไอ้ดาดฟ้าของตึกเธอที่เธออยู่ มันไม่มีผ้าเลยสักผืน กลับกันไอ้ดาดฟ้าของตึกอีกตึกหนึ่งที่อยู่ข้างๆเนี่ย มันเต็มไปด้วยผ้าไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูผ้าอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าอีกตึกหนึ่งมีคนอยู่เยอะกว่า และด้วยความที่เธอเพิ่งจะมาอยู่หอพักแห่งนี้เพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์เท่านั้น ตัวเธอเองก็เลยไม่ได้สนใจอะไรครับ ไม่ได้ถามหาเหตุผลอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว แถมยังคิดเข้าข้างตัวเองอีกนะ ว่าดีเหมือนกัน อยู่ตึกนี้ไม่ค่อยมีคน ตึกมันจะได้ไม่วุ่นวาย และในคืนวันเดียวกันนั้นนั่นแหละครับ ในตอนที่คุณชมเธอนอน มันเหมือนกับว่าร่างกายคุณชมเริ่มปรับตัวได้ ซึ่งมันก็น่าจะบวกกับการที่เมื่อคืนเธอนอนไม่หลับด้วยละมั้งครับ ในวันนี้พอหัวถึงหมอนปุ๊บเธอก็หลับไปเลย แต่หลังจากที่เธอนอนหลับไปได้ไม่นาน โดยที่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้นมันก็มีคนหลายคนเปิดประตูพุ่งพรวดเข้ามาในห้องอย่างแรง คนพวกนั้นวิ่งมุ่งตรงมาทางคุณชม เหมือนกับว่ามีท่าทีจะทำร้ายเธอ ในตอนนั้นเธอตกใจมากนะครับ เธอพยายามดิ้นแล้วก็ร้องตะโกนขอให้คนช่วย ซึ่งทันทีที่คุณชมเธอตะโกนออกไป ไอ้คนกลุ่มนั้นที่วิ่งเข้ามาในห้องเขาก็เหมือนกับว่าเขาตกใจ ก่อนที่เขาจะกระโดดหนีหายเข้าไปในกำแพง ซึ่งทันทีที่คุณชมเห็นภาพตรงหน้าอย่างเด่นชัด ตัวเธอก็รีบชันตัวเองขึ้นมานั่งบนเตียง ก่อนที่จะเอื้อมมือไปเปิดไฟให้สว่างทั่วห้อง ในวินาทีนั้นนั่นแหละครับเธอเองก็เพิ่งรู้ว่าเมื่อกี้เธอฝันมันเป็นฝันที่เหมือนจริงมากๆเลยนะ ใจของเธอหล่นวูบลงไปที่ตาตุ่มก่อนที่เธอจะเหลียวมองไปที่หน้าประตูห้องแล้วก็เห็นว่าตัวเองลืมล็อกประตูห้องด้วย ซึ่งในขณะเดียวกันที่เธอกำลังงงอยู่ตอนนั้นนั่นแหละมันก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกมันเป็นเสียงตึงตังดังขึ้นมาจากดาดฟ้าก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นเสียงมันจะเงียบหายไป และในคืนวันที่สองนี้ครับเนื่องจากเธอฝันร้ายใช่ไหมตัวเธอก็นอนหลับหลับหลับตื่นตื่นตลอดคืนจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นเธอจำเป็นจะต้องออกไปทำงานในขณะที่เธอเปิดประตูห้องออกไปแล้วก็ตั้งใจจะไปทำงานนั่นแหละเธอเห็นผู้หญิงคนเดิมเลยที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าเธอเป็นดาวน์ซินโดรมนั่นแหละและครั้งนี้เธอก็เดินลงมาจากดาดฟ้าเหมือนเดิม แต่ว่าภาพในวันนี้ที่คุณชมเห็นเธอเธอเปลี่ยนไป เพราะว่าการเดินของเธอคนนั้นที่เดินลงมาจากดาดฟ้าเธอเดินขากระเพกเหมือนกับว่าเธอเจ็บขานั่นแหละครับและด้วยท่วงท่าลักษณะการเดินที่มันผิดปกติของเธอคุณชมก็เลยชายตาลงไปมองที่เท้าของเธอโดยไม่ได้ตั้งใจไอตอนที่มองลงไปนั่นแหละคุณชมก็เห็นเหตุผลเห็นว่าที่เท้าของเธอมีแผลใหญ่ที่ตาตุ่ม คือจะเรียกว่าตาตุ่มได้ไหมมันเป็นตำแหน่งของเอ็นร้อยหวายครับคุณผู้ฟังใต้ตาตุ่มหน่อยนึงเกือบจะถึงส้นเท้าแล้ว ตรงนั้นเนี่ยมันมีแผลขนาดใหญ่แล้วก็มีเลือดซิบๆไหลออกมาพอคุณชมเธอเห็นแบบนั้นเธอก็ไม่รอช้านะครับเธอถามไปทันทีว่าเจ็บหรือเปล่าไปหาหมอไหมคือจากลักษณะแล้วผู้หญิงคนนั้นที่คุณชมเห็นเธอน่าจะเจ็บปวดมากนะครับ แต่ทันทีที่สิ้นเสียงคำถามของคุณชมผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามามองคุณชมแล้วก็ตอบคุณชมกลับมาเพียงแค่สั้นๆว่าไม่เป็นไร ก่อนที่เธอจะหันหน้ากลับไปแล้วก็เดินมุ่งตรงลงไปบันไดทางลงเฉยเลย และด้วยความที่เวลาตอนนั้นมันก็ใกล้จะสายแล้วครับคุณชมเธอก็เลยไม่ได้สนใจอะไรผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่งรีบเดินลงบันไดไปแล้วก็ตั้งใจจะไปทำงานให้ทันเวลา แต่มันก็แปลกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนั้นเขาเดินขากระเพกลงบันไดไปใช่ไหมแต่ไอตอนที่คุณชมรู้สึกตัวแล้วก็รีบวิ่งลงบันไดเนี่ยคุณชมดันไม่เจอผู้หญิงคนนั้นเฉยเลยทั้งๆที่เธอรีบวิ่งนะแล้วก็รีบวิ่งลงบันไดเดียวกันกับผู้หญิงคนก่อนหน้าที่เขาก้าวเท้าลงไปด้วยขากระเพกแบบนั้นนั่นแหละ แต่คุณชมดันกลับไม่เจอเธอ โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นเธอหายไปไหนอย่างน้อยที่สุดเลยการเดินเร็วที่สุดด้วยขากระเพกแบบนั้นก็น่าจะลงไปไม่เกินชั้นสามนั่นแหละแต่ที่น่าแปลกก็คือคุณชมไม่ได้เจอเธอไม่ได้เจอทั้งชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งไม่เจออยู่ในตึกเลยด้วยซ้ำเออมันน่าแปลกดีเหมือนกัน รู้สึกว่าหลังจากนั้นเพียงไม่กี่คืนน่าจะภายในสัปดาห์นั้นนั่นแหละด้วยความที่ห้องห้องนั้นอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปวิดีโอเลยมันเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่างใช่ไหมครับ คุณชมเธอก็เลยเปิดไฟห้องน้ำแล้วก็แง้มประตูเอาไว้เพื่อให้มองเห็นอะไรได้บ้างในตอนกลางคืน ในช่วงดึกของวันนั้นเธอนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียงแต่จู่ๆหางตามันก็มองไปเห็นเหมือนกับว่ามันเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังโทรศัพท์ ซึ่งทันทีที่คุณชมหันไปมองตามหางตาเธอก็เห็นอย่างเต็มตาว่ามันคือร่างของคนที่เหมือนกับว่ากำลังห้อยตัวอยู่บนกำแพง ในตอนนั้นเธอตกใจแล้วก็รีบลุกพรวดขึ้นมาจากเตียง พยายามมองไปรอบๆ แต่ภาพนั้นกลับหายไปแล้ว คุณชมเธอตั้งสติแล้วก็คิดว่าตัวเธอเองน่าจะตาฝาดหรือเปล่า หรือไม่ก็หลอนไปเอง ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับไอ้เสียงตึงตังบนดาดฟ้ามันดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่เธอกำลังหลอนอยู่ครับ แล้วก็กลัวด้วย เธอโมโหแถมยังรำคาญ เธอเลยเงยหน้ามองขึ้นไปที่ด้านบน แล้วก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ว่าทำเสียงดังอะไรนักหนา คนจะนอน แต่ทันทีที่คุณชมพูดจบ มันดันมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาใกล้ๆหู มึงด่ากูเหรอ
มึงด่ากูเหรอ
ในตอนนั้นเธอเริ่มใจไม่ดีแล้วครับ เธอเอื้อมมือไปเปิดไฟให้สว่างทั่วห้อง พร้อมกับเปิดทีวีเสียงดังเพื่อกลบความเงียบ และแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็ถูกเฉลยในอีกไม่กี่วันต่อมา คือคุณชมเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องที่เธอเจอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เธอคิดไปเอง ในวันนั้นเธอเห็นร่างร่างหนึ่งอยู่ที่กำแพงจริงๆ และเสียงที่เธอได้ยินมันก็เป็นเสียงคนพูดจริงๆ เพียงแต่ว่าเสียงมันดันมากระซิบที่ข้างหูเฉยเลย ทั้งๆที่ในห้องนอนห้องนั้นเธออยู่คนเดียว เธอพยายามนั่งคิดนอนคิด แล้วก็มาปิ๊งขึ้นได้ว่าไอ้ร่างคนที่เธอเห็นอยู่ที่กำแพงน่ะ ที่ศีรษะของเธอเธอเห็นกิ๊บอันนั้น กิ๊บอันเดียวกันกับวันแรกที่เธอเข้ามาในห้องห้องนี้แล้วก็ทำความสะอาดห้อง แล้วก็เจอไอ้กิ๊บเน่าๆกิ๊บนั้นและโยนทิ้งถังขยะไปนั่นแหละ ซึ่งทันทีที่คุณชมรู้ตัวแบบนั้นเธอก็รีบเดินลงมาจากห้อง แล้วก็มุ่งตรงไปยังห้องของเจ๊แดงทันที พอเจอหน้าเจ๊แกปุ๊บคุณชมก็ใส่ชุดใหญ่เลย คุณชมตำหนิเจ๊แกไปด้วยคำพูดหลายคำว่าเจ๊รู้ทั้งรู้ว่าห้องนี้มันผิดปกติ ทำไมเจ๊ถึงบังคับให้หนูขึ้นไปอยู่บนนั้น ทำไมถึงเอาส่วนลดมาล่อ ทั้งๆที่เจ๊ก็รู้ว่าหนูไม่ค่อยมีเงิน คือตำหนิเจ๊แกทุกอย่างโดยที่เธอไม่ได้โทษตัวเองเลยนะ ว่าเธอเป็นคนเลือกที่จะอยู่เอง ซึ่งเพราะความงกของเธอนั่นแหละ เธอเลยเจอเรื่องราวแปลกๆ แต่ว่าเจ๊แดงแกก็ดีนะครับ เจ๊แกบอกให้คุณชมใจเย็นๆลงก่อน เจ๊แกบอกค่อยๆเล่าเรื่องที่เจอให้เจ๊ฟังหน่อยแล้วกัน เพราะเจ๊เองก็ไม่ได้รู้ว่าห้องนั้นมันเป็นห้องอะไร เห็นว่ามันเป็นห้องเก่าห้องใหญ่เฉยๆ แล้วก็ไม่มีคนเคยเข้าพักด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ๊ไม่ใช่เจ้าของหอพักนะ เจ๊เป็นลูกจ้างเขาอีกที โดยหลังจากที่คุณชมเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เจ๊แกฟัง เจ๊แกก็บอกว่าเจ๊เองก็รู้สึกแปลกอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมแปลนของห้องห้องนั้นมันแปลกกว่าห้องอื่น และเจ๊ก็มีถามเจ้าของหอพักไปแล้วนะ ว่าไอ้ห้องห้องนั้นเนี่ยเปิดให้เช่าด้วยหรือเปล่า เจ้าของหอแกก็อ้ำๆอึ้งๆอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะอนุญาตให้เจ๊แกปล่อยห้องนั้นให้เช่า แถมเจ้าของหอพักยังใจดีลดค่าเช่าให้อีก ซึ่งเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่าห้องห้องนั้นมันมีผีหรือว่ามีอะไร เพราะว่าเจ๊แกก็มาทำงานก่อนหน้าคุณชมเข้ามาอยู่ที่หอพักแค่สี่เดือนเอง ซึ่งหลังจากที่คุณชมได้คุยกับเจ๊แกแล้วก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยครับ ตัวเธอก็ตัดสินใจย้ายออก เธอยอมควักเงินเก็บไปเช่าหอใหม่อยู่นะ ถึงแม้จะต้องจ่ายมัดจำล่วงหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยอมหมดเลย ตอนนั้นเนี่ยคือไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว ซึ่งหลังจากที่คุณชมเธอย้ายออกทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ หอพักใหม่เนี่ยดีมากเลย ตามราคาแหละคุณผู้ฟัง จ่ายเงินเยอะมันก็มีคีย์กงคีย์การ์ดมีลิฟต์อะไรก็ว่ากันไป จนกระทั่งเวลามันผ่านไปได้ประมาณเกือบๆหกเดือนได้มั้ง จนกระทั่งคุณชมเธอเริ่มสนิทกับเพื่อนที่ทำงานใหม่ เธอมีเพื่อนสนิทสองคนแล้วก็คุยกันหลายเรื่องเลย คุยไปคุยมาไปวนเข้าเรื่องผีได้ยังไงก็ไม่รู้ โดยที่คุณชมเองก็เล่าเรื่องที่เจอที่หอพักเก่าให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนเนี่ยดูตกใจมากนะ ก่อนที่เพื่อนคนนึงจะถามชื่อหอพักว่าคุณชมเคยอยู่ที่ไหน ซอยไหน ทำไมเรื่องราวมันคุ้นๆเหมือนที่เธอเคยได้ยินจัง และมันก็พอดีเป๊ะเลย เพราะว่าเพื่อนคนนั้นก็เคยอยู่หอพักหอนั้นมาก่อน หอเดียวกันกับที่คุณชมเจอผีหลอกนั่นแหละ เพื่อนเขาเล่าให้ฟังครับว่าเธอเองไปรู้มาจากคนรู้จักอีกทีนึง ตรงนี้ดอกจันเอาไว้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าในเรื่องเล่าอีกทีนึง หลักฐานไม่มีครับ เป็นเรื่องที่เล่ากันปากต่อปาก เขาว่ากันว่านะ เจ้าของหอพักหอนั้นเนี่ยเขามีลูกบุญธรรมคนหนึ่งครับ ลูกบุญธรรมคนนี้เธอเป็นคนออทิสติก ชื่อว่าคุณนุ้ย เหมือนกับว่าเป็นออทิสติกที่คุยรู้เรื่องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไร ซึ่งคุณนุ้ยเองเธอเป็นคนออทิสติกที่ดูแลตัวเองได้นะครับ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจตอนคุยกับเจ้าของเรื่องเขาเรียกว่าออทิสติกหรือดาวน์ซินโดรมกันแน่ ผมขอเรียกว่าดาวน์ซินโดรมแล้วกันนะครับคุณผู้ฟัง คือมีอาการทางประสาทเล็กๆนั่นแหละ แต่ว่ายังพอดูแลตัวเองได้ เจ้าของหอพักเขาก็เลยให้ลูกบุญธรรมของเขาคนนี้เนี่ยอยู่ห้องชั้นบน นั่นก็คือห้องบนชั้นสี่ ห้องเดียวกันกับที่คุณนุ้ยเคยอยู่นั่นแหละ แล้วทีนี้ด้วยความที่หอพักมันเป็นหอพักเก่าใช่ไหม ว่าวันหนึ่งมันเกิดเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น คือมันมีกลุ่มวัยรุ่นขึ้นมาขโมยของครับ แล้วก็เห็นคุณนุ้ยเนี่ยแหละอยู่ในห้อง โดยที่ห้องของเธอก็ไม่ได้ปิดล็อกประตู แล้วเขาว่ากันว่านะ วัยรุ่นพวกนั้นเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นที่ค่อนข้างจะเมายาครับ ขึ้นมาขโมยของในหอพักเพื่อที่จะเอาของไปขาย แล้วก็เอาเงินมาซื้อยาเนี่ยแหละ บังเอิญในตอนที่ขึ้นไปหาของบนชั้นสี่ดันเห็นคุณนุ้ย แล้วก็คงเห็นแล้วมั้งครับว่าคุณนุ้ยเธอน่าจะมีอาการทางประสาท น่าจะปกป้องตัวเองไม่ได้ เรื่องที่มันไม่น่าเกิดก็คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยพยายามขืนใจเธอแล้วก็ทำสำเร็จ คุณนุ้ยเองเธอเสียชีวิตนะครับ แต่การเสียชีวิตของเธอไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอเสียชีวิตเพราะอะไร แต่ถ้าให้ผมเดาจากเหตุการณ์ที่คุณชมเจอ คุณนุ้ยเธอน่าจะปลิดชีวิตตัวเองหรือเปล่า เออ เพราะว่าภาพความฝันที่คุณชมเห็นเนี่ยคือเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งห้อยอยู่ที่กำแพง ซึ่งไอ้ก่อนหน้านั้นห้องห้องนั้นมันมีหน้าต่างนะครับ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่คุณนุ้ยเธอเสียชีวิต เจ้าของหอพักเขาก็เลยเอาห้องห้องนั้นทำเป็นห้องปิดตาย แต่ที่หลอนคืออะไรรู้ไหม คือคนในหอพักเนี่ยเวลาเขาจอดรถกันเขาจะจอดที่ชั้นล่างของหอพักใช่ไหมครับ เวลาคนเขาเงยหน้าขึ้นมาดูเขาจะเห็นที่ตำแหน่งห้องของคุณนุ้ย ตำแหน่งตรงหน้าต่างห้องคุณนุ้ยนั่นแหละ คนมักจะเห็นวิญญาณของคุณนุ้ยเธอจะโงกหัวออกมาดู แล้วก็พยายามขมุบขมิบปากเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ และไอ้เรื่องนี้ที่คนในหอพักเจอเขาก็เล่ากันปากต่อปาก จนคนในชุมชนเนี่ยเขาไม่กล้ามาเช่าหอหอนี้อยู่ มันก็เลยเป็นเหตุผลไงครับที่ไอ้หออีกตึกนึงมันมีคนอยู่เยอะกว่า ไอ้หอที่คุณชมเธอเห็นว่าดาดฟ้ามันมีผ้าตากอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละ คนจากหอหนึ่งเขาย้ายไปอยู่หอสองกันหมดครับ และไอ้การที่คนในหอพักเจอวิญญาณของคุณนุ้ยชะโงกลงมามองที่หน้าต่างอยู่บ่อยครั้งเนี่ยแหละ เจ้าของหอเขาก็เลยตัดสินใจโบกปูนทับหน้าต่างไปเลย มันก็เลยเป็นเหตุผลไงครับที่ทำให้ห้องนอนห้องนั้นมันเป็นห้องทึบ มันเป็นห้องนอนที่ไม่มีหน้าต่าง ซึ่งทันทีที่คุณชมเธอรู้เรื่องราวทุกอย่างจากเพื่อนแบบนั้นเธอก็ขนลุกเกลียวเลย เธอไม่รู้เหมือนกันว่าโชคชะตาทำไมดลบันดาลให้เธอได้ไปอยู่ห้องห้องนั้น หอพักเนี่ยมันก็มีหลายห้อง แต่เธอเองดันไปงกอยากจะได้ห้องราคาถูกแล้วก็ไม่ต้องจ่ายมัดจำเยอะ แถมเจ๊แดงก็ยังเป็นคนดูแลหอพักที่เป็นมือใหม่อีก เพิ่งมาดูแลหอได้ไม่กี่เดือนก็เชียร์ห้องพักผีสิงให้เธออยู่ซะแล้ว และจากเหตุการณ์นี้ที่คุณนุ้ยเธอเจอเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นเธอก็เลยหายเป็นคนขี้งกโดยปริยาย ประหยัดมัธยัสถ์เหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องที่อยู่อาศัยกับไอ้เรื่องส่วนลดแปลกๆที่เธอไม่ต้องการจะได้เนี่ย เธอไม่เอาอีกเลย ส่วนหนึ่งก็คือเธอกลัวครับ ว่าเดี๋ยวไปต่อรองราคามากๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้ของแถมแบบนี้อีก ซึ่งพอได้มาจริงๆมันก็ไม่คุ้มที่จะเสียไง และไอ้เสียที่สุดนั่นก็คือเสียสุขภาพจิตเนี่ยแหละ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟัง ลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือน เพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอน คุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืน โดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียว หลับสบายไม่ปวดหู ไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืน เรื่องราวนี้ของคุณชมครับคุณผู้ฟัง ตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมค่อนข้างแบบหดหู่นะ คือคุณนุ้ยเธอสติไม่ดีครับ แล้วก็ดันมาเจอคนไม่ดี และด้วยความที่เธอเป็นคนสติไม่ดีอยู่แล้ว การกระทำการตัดสินใจของเธอเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ ท้ายที่สุดผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมเธอถึงเลือกปลิดชีวิตตัวเอง ไม่รู้ล่ะว่าเธอปลิดชีวิตยังไง เอาเป็นว่าเธอเสียชีวิตในห้องห้องนั้นแล้วกัน และจากเรื่องราวนี้ของคุณชม คุณชมเองเธอก็ไม่รู้นะครับว่าผู้กระทำผิดได้รับผลของกรรมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าโดนตำรวจจับหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เธอรู้เพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คือเธอโดนผีหลอก แถมไอ้ภาพที่เธอเห็นยังเป็นภาพติดตาที่เธอยังจำรายละเอียดได้จนถึงทุกวันนี้ และเธอยังบอกผมแบบขำๆด้วยนะ ว่าหลังจากที่เธอเห็นภาพภาพนั้นเนี่ย บนหัวเธอก็ไม่เคยติดกิ๊บอีกเลย คือเธอกลัวครับ แล้วก็หลอนไปเลย เพราะว่าร่างอันไร้วิญญาณที่เธอเห็นน่ะ มันเป็นร่างที่มันอืดบวม แล้วก็ติดกิ๊บอยู่บนหัว รายละเอียดดีเทลทุกอย่างเธอเห็นชัดเจน แล้วก็ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณชม ถ้าตัวคุณเองเห็นภาพแบบนั้นแบบเดียวกับคุณชมต่อหน้าต่อตา ตัวคุณเองจะลืมลงหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ